โดยเริ่มต้นที่ step 1เห็นไหม วิธีการเปลี่ยนระยะก็คือกดตัว target value เสร็จแล้วก็ใส่ระยะเข้าไประยะเดิมมัน25ใช่ไหมแล้วก็ใส่เป็น35พอเป็น35แล้วก็กด start ปึ๊ก Back Gauge ก็จะดันไปที่35มิลให้ นะ พอมา step 2มันจะอยู่ที่20ใช่ไหม พอ step 2พอกดไป step 2ปุ๊บเราก็สตาร์ทเลยมันไปอยู่ที่20ตามที่เราสั่ง มันอยู่ที่20ให้ ก็ทุก step ก็ทำเรื่อยไปอย่างเงี้ยเหมือนเดิม สมมุตินะว่าตัดออกมาแล้วได้21แล้วก็กด2ปุ่มนี้เข้าไป ตัวเลขชุดนี้ก็จะหาย เราก็ใส่21เข้าไป
เท่ากับเซตศูนย์ เท่ากับเซต
พอใส่21เข้าไปแล้วก็สตาร์ทปึ๊บ มันก็จะเข้าตามที่เราตั้งไว้แต่ที่เวลาจะเปลี่ยนค่าระยะทุกครั้งต้องกดที่ target value นะ ใส่ ตัวเลข แล้วก็สตาร์ท Back Gauge ก็จะวิ่งไปอยู่ที่145 มิลตามที่เราตั้งไว้
304 145เป๊ะ